ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อหรือคุณจะไม่มีความเชื่อ โลกหลังความตายมันก็เป็นโลกหลังความตาย แต่โลกที่เรายังอยู่มันคือโลกณปัจจุบัน
เพราะว่าหลายคนจะไปคิดถึงในเรื่องการพิสูจน์ความจริงเนาะแต่สาระสำคัญของความเชื่อนี้คือมันส่งผลยังไงต่อวิธีการใช้ชีวิตของเรา
เมื่อความตายมีความหมายมากกว่าที่เราคิด ShareSouls พื้นที่ปลอดภัยสำหรับความตาย ถ้าพูดถึงเรื่องของความตาย มินเชื่อนะคะว่าคงจะมีคำถามหนึ่งค่ะ ที่ถูกถามมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้ว นั่นก็คือโลกหลังความตายมีอยู่จริงไหม หรือว่าหลังจากที่เราตายไปแล้ว เราจะพบกับความว่างเปล่า ไม่ได้มีอะไรรอเราอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เราจะมาขอพูดในเรื่องนี้กันค่ะ ส่วนตัวบิ๊กคิดว่าตัวเองเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายไหมคะ
จริงๆอะครับผมอยู่มาแล้วทั้งสองฝั่งคือทั้งฝั่งที่เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายแบบสุดขั้วแล้วก็ฝั่งที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายแบบสุดขั้วเลยแต่ถ้าณวันนี้เนาะณวันที่เราอัดเทปกันอยู่อะผมอยู่ในฝั่งที่ว่าฉันมีความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายผมอยู่ฝั่งนี้ครับ
แล้วเคยเจอคนที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องนี้เลยไหมคะ แบบว่าเชื่อว่าหลังจากที่เราตายไปเราก็จะค้นพบกับแค่ความว่างเปล่าไม่ได้มีอะไรรอเราอยู่
เคยครับด้วยความที่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะเราก็เคยคุ้นเคยกับสังคมที่มีความชุดความคิดแบบเดียวกันครับซึ่งเขาก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันครับในการใช้ชุดความคิดแบบนี้แต่หลักๆก็จะมีชุดความคิดที่คล้ายๆกันว่าเราปฏิเสธความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายเหตุผลเพราะว่าความเชื่อชุดนั้นไม่ได้มีการอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ด้วยหลักการความเป็นเหตุเป็นผลก็เลยปฏิเสธสิ่งนั้น
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนคะที่ทำให้จากคนที่เคยอยู่ในจุดที่ไม่ได้เชื่อเพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยมาสู่คนที่เริ่มมีความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายบ้างแล้ว
อย่างตัวผมเองใช่ไหมผมเนี่ยเริ่มต้นจากจุดที่เชื่อสุดๆก่อนเพราะเราเติบโตมากับครอบครัวที่เคร่งศาสนาแล้วศาสนาที่เราเคร่งอ่ะก็คือศาสนาที่เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายจากนั้นพอเราเติบโตขึ้นนะครับเราได้เห็นการใช้ชีวิตเราก็เลยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะเรารู้สึกว่า เราเคยเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายเราเคยเชื่อในศาสนานี้แล้วเราไม่ได้อย่างที่เราต้องการเราก็เลยโดดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่พอเราเติบโตขึ้นเราได้ใช้ชีวิตนะครับเราก็จะเชื่อในหลักการว่าการใช้ชีวิตของเราอ่ะมัน based on ตัวเราเองความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายมันเป็นรูปแบบของจิตวิญญาณของเราที่ มันเป็นเอกลักษณ์ทุกชีวิตมีเอกลักษณ์ทางจิตวิญญาณแล้วเมื่อเราจากไปแล้วไอ้ตัวจิตวิญญาณเนี้ยมัน ไม่น่าจะสูญสลายไปมันอาจจะเปลี่ยนรูปอาจจะไปอยู่ในรูปของภพภูมิใหม่ในรูปของชานะเราไม่รู้แต่ว่ามันไม่น่าจะสูญสลายไป ก็เลยทำให้เราอยู่ในจุดที่แบบตอนนี้เราเหมือนเราอยู่กึ่งกลางครับเพราะเราไม่ได้เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายแบบดั้งเดิมแต่เราก็ไม่ได้เชื่อว่ามันไม่มีเลย
ถ้าอย่างนั้นขอถามย้อนไปหน่อยได้ไหมคะในสมัยที่เชื่อตอนนั้นน่าจะเป็นสมัยเด็กๆเลยใช่ไหมตอนนั้นที่เชื่อเนี่ยมีความเชื่อในรูปแบบไหนคะว่าโลกหลังความตายหน้าตาเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเชื่อ
ครับคือด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราก็รับรูปแบบความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายมาจากครอบครัวครับ
อ่า
ซึ่งเหตุผลที่เชื่อก็ถ้าตอนนั้นเลยก็คือตามคุณพ่อคุณแม่
อืม
ซึ่งการเชื่อแบบนั้นมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราซึ่งผมคิดว่าผมเชื่อว่าแล้วกันรูปแบบการคิดแบบนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับผู้ที่เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายโดยทั่วไป ครับก็คือเชื่อว่าสนาม ใบนี้โลกใบนี้เป็นสนามทดลองมันคือสนามสอบเมื่อเราไปก้าวไปถึงชีวิตหลังความตายเราจะได้ไปเป็นหนึ่งเดียวกันหรือได้ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าได้ไปอยู่กับพลังงานบางอย่างที่เหนือกว่าซึ่งความเชื่อชุดเนี่ยครับมันเป็นความเชื่อโดยทั่วไปซึ่งเรารับชุดความเชื่อนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วไม่ว่าจะเป็นศาสนาที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างศาสนาเทพอียิปต์หรือแม้กระทั่งศาสนากรีกเราก็ใช้ชุดความเชื่อว่าชีวิตนี้ที่เราอยู่ปัจจุบันเป็นแค่การส่วนหนึ่งของการทดสอบเท่านั้น
อ๋อแล้วทำไมคะทำไมพอมาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงเกิดการรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เชื่อแล้วตอนนี้คือกลายเป็นว่าเชื่อว่าตายไปแล้วก็จากไปเลยหายไปเลยทุกอย่างไม่หลงเหลืออะไรไว้
ครับในยุคนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือเป็นยุคการตั้งคำถามเมื่อเราเติบโตขึ้นเราจะตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆของเรา
อ่า
ครับแล้วเมื่อเราตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆอ่ะเมื่อเราหาคำตอบไม่ได้หลายๆคนจะใช้แนวคิดที่ว่าสิ่งที่เราไม่รู้เท่ากับสิ่งที่เราไม่มี
อืม
ผมเองตัวผมเองใช้ความชุดความเชื่อแบบนั้นในการตอบตัวเองใช้ชุดคำตอบแบบนั้นในการตอบตัวเองว่าโลกหลังความตายไม่มีหรอกในเมื่อเราพิสูจน์ไม่ได้ไม่เพียงแต่เราที่พิสูจน์ไม่ได้แต่ไม่มีใครที่พิสูจน์ได้เลยว่ามันมีจริงในเชิงวิทยาศาสตร์
อ่าอ่า
เราก็เลยปฏิเสธสิ่งนั้น
อ๋อแล้วยังไงคะมันเดินทางมายังไงวันนี้มันเลยกลายเป็น mix กันระหว่างการมีความเชื่อแบบสุดกู่เลยความเชื่อทางศาสนาเลยกับการไม่มีความเชื่อเลยmix กลายเป็นในยุคปัจจุบันที่เราอยู่ตรงกลางระหว่างความเชื่อที่สุดๆไปเลยกับการไม่มีความเชื่อเลย
อยากจะให้มองแบบนี้ครับว่ารูปแบบความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือคุณจะไม่เชื่อให้มองเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งครับที่คุณหยิบสิ่งนั้นมาปรับใช้กับชีวิตซึ่งสิ่งที่คุณหยิบมามันจะสอดคล้องหรือว่าส่งผลกระทบต่อรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณผมเลือกรูปแบบความเชื่อแบบนี้เพราะเมื่อผมหยิบมาใช้แล้วผมหยิบมาใช้กับชีวิตผมทำให้ผมสามารถดำเนินชีวิตได้โดยที่ตนเองพึงพอใจที่สุด ผมไม่ได้รู้สึกกังวลว่าตัวเองถูกจับตามองตลอดเวลาถูกตัดสินตลอดเวลาเหมือนรูปแบบความเชื่อโลกหลังความตายแบบศาสนาแบบดั้งเดิมแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไร้ความหมายเขาเรียกว่า existential crisis ครับคือตั้งคำถามต่อการคงอยู่ของชีวิตแบบผู้ที่ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายเลยผมไม่ได้กำลังบอกว่าความเชื่อนี้มันจะถูกหรือมันจะผิดอันนี้สำหรับผมนะเพราะว่าความเชื่อนั้นจะถูกหรือผิดไม่ได้สาระสำคัญเมื่อเราจากไปแล้วแต่เป็นสาระสำคัญเมื่อเรามีชีวิตอยู่ต่างหากเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดหรือไม่แต่สำคัญที่ว่าเมื่อคุณใช้ชุดความเชื่อนั้นแล้วมันส่งผลให้ชีวิตณปัจจุบันของคุณเป็นชีวิตที่ดีขึ้นหรือคุณพึงพอใจหรือเปล่าต่างหาก
ก็คือสรุปให้ฟังได้ง่ายๆเลยว่าในเวลาที่เรามีความเชื่อแบบสุดกู่เราก็มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกจับตามองอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่เพราะฉันรู้สึกว่าฉันกำลังถูกจับตามองจากแบบจากใครสักคนที่อยู่ด้านบนที่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ฉันก็อาจจะไม่ได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการซะแบบเต็ม 100% ในขณะที่พอไม่มีความเชื่อก็เกิดการตั้งคำถามของการมีตัวตนอยู่ของตัวเองอีกว่าแล้วมีอยู่ไปทำไมมีชีวิตอยู่ไปทำไมเมื่อไหร่จะตายตายแล้วยังไงต่ออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมคะก็เลยนำไปสู่การ mix and match ระหว่างความเชื่อแบบทางศาสนาเลยกับการที่ไม่เชื่อเลยเป็นการมองจากการสังเกตแล้วก็เกิดเป็นเหตุและผลในการว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องแคร์สายตาที่เราไม่รู้ว่าก็เป็นใครในการใช้ชีวิตของเราแต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะไม่ต้องถึงมานั่งถึงกับคิดว่าเราเกิดมาทำไมหรือเราจะตายเมื่อไหร่หรือตายแล้วยังไงต่อเราก็อาจจะไม่ต้องถึงกับตั้งคำถามกับตัวเองขนาดนั้นก็เลยเกิดเป็นความพอดีถูกไหมคะแล้วในทุกวันนี้ยังเคยเจอไหมคะคนที่ไม่มีความเชื่อเลยเคยได้พูดคุยกับพวกเขาบ้างไหมคะ
อ่ะครับด้วยความที่ในปัจจุบันเนาะผมก็ยังคบกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มที่ไม่ได้มีความเชื่อทางศาสนาเราก็ยังพบปะพูดคุยกันเป็นหนึ่งในกลุ่มสังคมของเราและเราก็ยังอยู่กับครอบครัวที่มีความเชื่ออย่างเข้มข้นในเรื่องของศาสนาครับซึ่งตรงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคนทั้งสองกลุ่มอ่ะไม่ได้มี รูปแบบของค่าศีลธรรมหรือว่าไม่ได้มีความเป็นสิ่งที่สังคมนิยามว่าเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นคนดีแตกต่างกันพูดง่ายๆก็คือเขายังเป็นมนุษย์ที่มีระดับค่าศีลธรรมโดยเฉลี่ยไล่เลี่ยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีศาสนาหรือกลุ่มคนที่มีศาสนากลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายหรือกลุ่มผู้ที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายก็จะมีค่าทางศีลธรรมโดยเฉลี่ยที่เท่าเทียมกันครับ
พูดง่ายๆก็คือพอเราได้ใช้ชีวิตกับคนทั้งสองกลุ่มเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็แค่แตกต่างกันในเรื่องของความเชื่อเท่านั้นแหละแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของด้านศีลธรรมเนี่ยเขาไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นถูกไหมคะแล้วเคยเจอคนที่แบบสุดกู่ในทั้งสองด้านไหมคะแบบว่าคนนึงเชื่อแบบเชื่อมากๆเลยกับอีกคนนึงที่ไม่เชื่อแบบปฏิเสธแล้วแบบอาจจะเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยลบหลู่ใช่ไหมคะแบบว่าอาจจะบอกว่าแบบ ต่อว่าในอีกฝั่งหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองกลุ่มนี้มีรูปแบบวิถีชีวิตหรือการเลือกใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไหมคะ
โอ้คำถามนี้น่าสนใจมากครับและเป็นคำถามที่สำคัญมากๆที่หลายคนไม่ได้นึกถึงเพราะว่าหลายคนจะไปคิดถึงในเรื่องการพิสูจน์ความจริงเนาะแต่สาระสำคัญของความเชื่อนี้คือมันส่งผลยังไงต่อวิธีการใช้ชีวิตของเรา
อืม อืม
ผมอยากจะพูดในเรื่องของผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายก่อนเนาะครับด้วยความที่เขามองว่าชีวิตนี้เป็นสนามทดลองและชีวิตนี้ไม่ได้สิ้นสุดเมื่อชีวิตนี้จบลง
อืม
ดังนั้นเขาจะสามารถลดความกังวลต่อความตายของตนเองได้มากกว่าในเมื่อเขารู้ว่าการตายจะนำพาเขาไปสู่ชีวิตหลังความตายที่อาจจะดีกว่าหรืออาจจะ เป็นในชีวิตที่เขาพึงปรารถนามากกว่าโดยเฉพาะเมื่อเขาเป็นผู้ที่มีศีลธรรม ครับดังนั้นเขาก็จะมีแรงกระตุ้นในด้านของการเป็นผู้ที่ดีตามบรรทัดฐานศีลธรรมที่มากกว่าแล้วก็สามารถลดความกังวลต่อความตายได้มากกว่าครับ ในทางตรงข้ามครับเขาก็จะมีแนวโน้มที่มักจะผลักชีวิต
อืม
ผลักภาระในชีวิตปัจจุบันนี้ไปยังภพหน้าเช่นกันเคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหมครับว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้
อ๋ออะอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่คิดแบบนี้ก็อาจจะมีความคิดว่าโอเคชาตินี้ฉันอาจจะแบบไม่ได้เกิดมารวยไม่ได้เกิดมามีวาสนาอะไรมากงั้นชาตินี้ฉันปล่อยจอยแล้วกันแล้วฉันก็ทำบุญเยอะๆเผื่อชาติหน้าฉันจะเกิดมารวยบ้างอะก็ทำบุญฉ่ำๆเลยแทนที่จะไปทำงานอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแค่แบบยกตัวอย่างเฉย
ถูกต้องครับอันนี้คือตัวอย่างของรูปแบบการใช้ความเชื่อชุดนี้ในด้านที่อาจจะส่งผลลบต่อตนเอง
ๆอา
มากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ในขณะเดียวกันเนาะสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายครับส่วนมากแล้วมักจะเป็นผู้ที่ด้วยความที่เขาเชื่อว่าเมื่อชีวิตสิ้นสุดแล้วก็จบลงทำให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้กับปัจจุบันมากกว่าแล้วก็มีความโดยทั่วไปแล้วครับจะมีความกล้าที่จะตัดสินใจทำได้มากกว่าเพราะมีความรู้สึกผมใช้คำนี้ครับเป็นความรู้สึกอิสระทางความเชื่อมากกว่า
อืม อืม
เนื่องจากเขารู้สึกว่าความเชื่อนี้เขายึดตัวเองเป็นกรอบ
อืม
ความเชื่อขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตนเองรับรู้ดังนั้นเขาจะไม่มีความกังวลในเรื่องที่ตนเองไม่รับรู้ไม่จำเป็นต้องรู้สึกกังวล
อ๋อ
ครับอย่างไรก็ตามครับหลายๆครั้งก็อาจจะหลายๆคนก็จะเป็นเหมือนผมก็คือการตั้งคำถามว่าในเมื่อเราไม่ได้เชื่อในสิ่งนี้ไม่ได้มีชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วชีวิตที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันมันมีคุณค่าอะไรเรายังจำเป็นหรือไม่ที่ณวันนี้ฉันต้องมีชีวิตอยู่
อืม
แล้วชีวิตอยู่ที่ฉันมีแล้วก็ชีวิตของคนอื่นมันมีคุณค่าจริงๆหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเมื่อเราใช้มุมมองแบบนี้กับชีวิตเราอาจจะด่วนตัดสินชีวิตเร็วเกินไปใช้ชีวิตอย่างฉาบฉวยเกินไปเน้นความสุขระยะสั้นเกินไปจนลืมคิดถึงชีวิตของตัวเองในระยะที่ยาวขึ้น
อืม
ครับซึ่งอันเนี้ยครับตัวอย่างทั้งสองเป็นตัวอย่างทั้งการใช้เครื่องมือทางความเชื่อในรูปแบบที่ส่งผลดีต่อตัวเองหรือส่งผลร้ายต่อตัวเองก็ได้
อืมขอยกตัวอย่างเพิ่มได้ไหมคะว่าอย่างคนที่ไม่มีความเชื่อเมื่อกี้เรายกตัวอย่างในส่วนของคนที่มีความเชื่อไปแล้วว่าอะเขาอาจจะมีแนวโน้มในการผลักภาระเนาะในการ ทำในชีวิตนี้ให้ดีกับเป็นการผลักภาระไปยังชีวิตหน้าหรือโลกหน้าเนาะอะแล้วถ้าอย่างนั้นในมุมของคนที่ไม่ได้มีความเชื่อล่ะคะรูปแบบการใช้ชีวิตเขาลองยกตัวอย่างมาสักตัวอย่างหนึ่งให้พวกเราได้ฟังกันดีกว่าค่ะ
ครับจริงๆนี่น่าสนใจครับเพราะว่าผู้ที่ไม่ได้เชื่อในชีวิตหลังความตายเนาะก็จะมีแนวคิดว่าฉันต้องใช้ชีวิตนี้ให้ดีที่สุดเพราะนี่เป็นเพียงชีวิตเดียวที่ฉันจะสามารถใช้ได้และนี่เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ดังนั้นนะครับหลายๆคนก็มักจะใช้ช่วงเวลาในชีวิตไปกับการเติมเต็มประสบการณ์และสร้างคุณค่าครับถ้ายกตัวอย่างผู้ที่โด่งดังมากๆเลยอย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์ครับสตีฟ จ็อบส์เป็นหนึ่งคนที่ฉันไม่ได้เชื่อในเรื่องโลกหลังความตายดังนั้นตลอดเวลาชีวิตของสตีฟ จ็อบส์แต่ไม่ได้ใช้เวลาไปกับพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าใช้เวลาไปกับการ ให้คุณค่าทางศีลธรรมเท่าไหร่แต่ใช้เวลาไปกับการสร้างผลงานสร้างคุณค่าในเชิงผลงานเพื่อที่ว่าเมื่อฉันจากไปแล้ว คนที่ยังอยู่จะจดจำฉันในรูปแบบของผลงานที่ฉันสร้างขึ้น
แต่ว่าอันนี้ถ้าฟังดูเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าอ่ะกลายเป็นคนที่มีความเชื่ออาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเต็มที่แต่คนที่ไม่มีความเชื่อกลับได้ใช้ชีวิตเต็มที่หรือเปล่าอันนี้เราว่ามันอาจจะขออนุญาตพูดเสริมนิดนึงแล้วกันค่ะว่าในมุมของคนที่มีความเชื่อเนาะเขาก็อาจจะมีในรูปแบบการใช้ชีวิตที่เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าคำว่าเต็มที่ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอ่ะอย่างบางคนอย่างเงี้ยคำว่าเต็มที่อย่างสตีฟจ็อบส์ใช่ไหมคะเขาเต็มที่กับงานเขาเต็มที่กับผลงานแต่อย่างในรูปแบบของคนที่มีความเชื่อเขาอาจจะเต็มที่กับการทำความดีหรืออาจจะเต็มที่กับการสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อหรือคุณจะไม่มีความเชื่อสุดท้ายนะคะโลกหลังความตายมันก็เป็นโลกหลังความตายแต่โลกที่เรายังอยู่มันคือโลกณปัจจุบันดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าตราบเท่าที่คุณใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้มีความสุขมากที่สุดในปัจจุบันอาจจะมีความสุขจากความเชื่อนั้นก็ได้หรืออาจจะมีความสุขจากการไม่เชื่อก็ได้แต่ตราบใดที่มันมีความสุขแล้วคุณได้ทำในสิ่งที่คุณทำได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วอะเราว่าอันเนี้ยก็ถือเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่เหมือนกัน ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ อันนี้อาจจะอยากขออนุญาตเสริมคุณมิ้นเมื่อสักครู่นิดหนึ่งแบบที่อาจจะบอกว่าคนที่มีความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายจะใช้ชีวิตไม่เต็มที่หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับคำที่ว่าใช้ชีวิตได้เต็มที่อะคำถามคือคำว่าเต็มที่น่ะเพื่อเสิร์ฟสิ่งใด
อืม อืม
ผู้ที่มีความเชื่อทางศาสนามักจะใช้การใช้ชีวิตเต็มอย่างเต็มที่ของตัวเอง เพื่อเสิร์ฟจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่เชื่อว่าเหนือกว่าคุณค่าของตนเอง
อืม
เช่นเสิร์ฟวัตถุประสงค์ทางศีลธรรมอย่างที่คุณมิ้นพูด
อืม
หรือว่าเสิร์ฟพันธกิจทางศาสนา
อ่า
ครับในขณะที่ผู้ที่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องโลกหลังความตาย การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นั้นก็จะเสิร์ฟคุณค่าของตนเอง คุณค่าของตัวฉันเอง เพราะนั่นคือสิ่งสูงสุดที่ฉันจะใช้ยึดเหนี่ยว
อ่าค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเคไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อหรือคุณจะไม่มีความเชื่อใดๆก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเราก็มองว่าตราบเท่าที่คุณใช้ชีวิตเต็มที่คุ้มค่าในแบบที่คุณชอบแล้วอ่ะมันก็โอเคหมดละค่ะถ้าอย่างนั้นเราย้อนกลับมาที่ในเรื่องของความเชื่อค่ะจากที่ฟังไปเนี่ยคนที่มีความเชื่อแบบสุดกู่เลยกับคนที่ไม่มีความเชื่อเลยเนี่ยจริงๆแล้วในยุคสมัยนี้เนี่ยเริ่มมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นมาพอๆกันเราคิดว่าเราจะสามารถใช้ความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายเนี่ยมาดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมได้อย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นเนาะว่าสิ่งเนี่ยมันเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่ง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเครื่องมือชิ้นไหนที่เหมาะกับตัวเรา
ค่ะ
นี่ผมอาจจะให้เป็น guideline สั้นๆนะครับ ให้คุณลองพิจารณาตัวเองดูว่าความเชื่อแบบไหน ที่คุณเอามาสวมใส่แล้วอ่ะรู้สึกสบายตัว เพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งครับ ความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายครับ มันไม่จำเป็นต้องถูกต้องที่สุด แต่มันควรจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราที่สุด ครับข้อที่2นะครับความเชื่อนั้นอ่ะควรทำให้คุณอยู่กับชีวิตได้ไม่ใช่เพียงแค่รอเพื่อให้ความตายนั้นเกิดขึ้น
อืม
ครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับความเชื่อนั้นอ่ะควรจะเป็นความสงบและเป็นแรงบันดาลใจให้คุณในการใช้ชีวิตไม่ใช่บีบอัดให้คุณรู้สึกอึดอัดกับการมีชีวิตอยู่
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะก็เราอยากจะฝากไว้ค่ะว่าในเรื่องของความเชื่อนะคะอาจจะไม่ใช่แค่เพียงเรื่องโลกหลังความตายอย่างเดียวแต่อาจจะรวมถึงความเชื่ออื่นๆหรือความเชื่อหลายๆอย่างนะคะตราบเท่าที่คุณเชื่อและคุณมีความสุขแล้วมันไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับทั้งตัวคุณเองหรือกับคนรอบข้างเชื่อไปเลยค่ะสามารถที่จะเชื่อต่อไปได้เรื่อยๆและนำมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณได้ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อก็แน่นอนค่ะคุณเองก็ไม่ได้ผิดอะไรในการที่คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราอย่าไปลบหลู่หรืออย่าไปเบลมความเชื่อของคนอื่นเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงมองว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อขอให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณมีความสุขในแบบที่เหมาะสมกับตัวคุณทั้งหมดนั้นก็ถือเป็นการดำรงชีวิตอยู่แบบที่ดีที่สุดแล้วค่ะก็สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นที่อยากจะบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อโลกหลังความตายก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราในด้านล่างนี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ